ครับ ขอโอกาสพระอาจารย์นะครับ เวลาจิตของเราที่ไปเสวยเวทนาแรงกล้า เกินกว่า คือแรงกล้ามากๆเนี่ยเราจะ วาง จิตของเราสภาพใดถึงจะเป็น วางเฉยกับสภาวะที่มันเกิดขึ้น พอเข้าใจไหมครับผมสับสนหรือเปล่าก็คือเวลาเวทนา ที่มันเกิดกับเรา กล้ามากๆอ่ะ เวทนาที่มันเกิดมากๆยกตัวอย่างปวดท้องมากๆหรือ ปวดหัวมากๆอะไรทำนองนี้ เราจะ ละเวทนาต่างๆอย่างนี้ด้วย อุบายอย่างไรครับ
ละไม่ได้ครับเป็นปกติธรรมชาตินั่งนานก็ต้องเมื่อย
ครับ
กินของแสลงก็ต้องปวดท้องมันไม่สามารถละให้มันหายไม่สามารถละให้มันออกไปได้ มันเป็นธรรมชาติของคนเราที่นั่งนานก็เมื่อย นอนนานก็ปวดหลังนั่งนานก็ปวดขา เป็นปกติธรรมชาติครับเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปผลักไสไล่ส่งมันออกเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำให้มันหยุดเราไม่มีสิทธิ์เลยเรามีสิทธิ์ได้แค่รู้ออกมาจากใจรู้ออกมาจากธาตุรู้แค่นั้นเราไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรมันได้มันมีอานุภาพทรงพลังมากมีอานุภาพทรงพลังมาก จนถ้า มันเนี่ยมาอยู่รวมกันเนี่ยจะเกิดเป็นความทุกข์ความเศร้าหมองก้อนสีดำๆเป็นรัศมีสีดำๆเวลาคนเข้าไปอยู่ใกล้พวกที่ผลักไสไล่ส่งเนี่ยจะรู้สึกว่ามันมีแรงมากดมันมีเหมือนกดดันมัน มีมาคุเข้าใจไหมมันมีบรรยากาศมาคุ มันมีแผ่รัศมีอำมหิตแบบที่หลวงตาบอกมามันเป็น รัศมีอำมหิตที่แม้แต่ผู้ไม่มีอภิญญาก็ควรรู้เพราะว่าจะรู้สึกอึดอัดคับข้องคับแคบมันจะรู้สึกหน่วงหน่วงมัน เป็นการผลักไสมันก็เลยเกิดแรงดันมหาศาลที่เราไม่มีแรงต้านทานมันได้ต้องปล่อยเป็นธรรมชาติแต่ว่าเราก็ต้องรู้ว่า มันเป็นธรรมชาติ รู้ออกมาจากใจรู้ออกมาจากจิตเดิมแท้ รู้ออกมาจากธาตุรู้
ครับทีนี้ เนื่องจาก ตัณหาเนี่ยความอยากมันก็คือ เหตุต้องทำให้ทุกข์เกิด เมื่อเวทนาเกิดมาก จิตก็ตัณหาก็ย่อมเกิดกับจิต คือ ต้องไปอยากได้หรือไม่อยากได้ ก็คือภาวะตัณหาและวิภวตัณหาที่มันเกิด ทีนี้เพื่อให้จิตมันบริบูรณ์ ไม่ให้เป็นเหตุของทุกข์มาเกิด ก็คือว่า เราจะไม่ให้ตัณหาที่มันเกิดนั้นน่ะ มันมาเกี่ยวข้องกับ ดวงจิตที่เรา จะละตัณหามันไปเนี่ยเพื่อให้เข้าสู่นิโรธให้ได้เนี่ย ตรงนี้เราควรจะวางยังไงมีขั้นตอนอย่างไรครับ
การวางเนี่ยก็คือการกินอยู่ง่ายๆครับกิน ง่ายๆอยู่ง่ายๆนอนง่ายๆ ไม่ต้องไปเลือกอยากไม่อยากมัน ไอตัวไอ้บ้าอีบ้าที่พูดพากอยู่อย่างนั้นน่ะคือธรรมชาติของมนุษย์ที่มันพยายามหาความสบายให้กับขันธ์ห้าหาความสบายให้กับสังขารมันหาความสบายแล้วมันก็หาแล้วมันก็ผลักไสความไม่ชอบออกมันมีแรงผลักไสความไม่ชอบ ที่ รับรู้ไม่ได้แต่มันผลักไสอยู่ทั้งวันทั้งคืนอะไรที่มันไม่ชอบมันก็มีแรงผลักไสผลักไสผลักไส ออกไปออกไปออกไปทั้งวันทั้งคืน เราไม่อยากอะไรมันก็ผลักไสผลักไส แล้วเราเนี่ยก็ไปดิ้นรนทะยานอยากพยายามทำอะไรสักอย่างแต่ไอ้เจ้าตัณหาเนี่ยมันเป็นธรรมชาติอีกแล้วมันวางไม่ได้เราก็แค่ได้รู้เพียงแค่ว่าธรรมชาติเป็นอย่างนี้เอาจิตเดิมแท้เอาใจเดิมแท้เนี่ยไปรู้ อย่าเอาตัวเราไป เอาจิตเดิมแท้ใจเดิมแท้เนี่ยไปรู้ให้เราเนี่ยเอาจิตเดิมแท้ใจเดิมแท้เนี่ย ให้มันรู้ของมันเองให้มันรู้ออกมาของมันเองเราไม่ต้องไป ใช้เครื่องมือที่เรียกว่าใจในการค้นหามันจะเป็นผิดธรรมชาติผิดรูปแบบมันจะหลง
ทีนี้ขอกระจ่างอีกนิดนะครับก็ สว่างขึ้นละแต่ว่าอยากจะได้อีกสักนิดหนึ่ง <coughs> ก็คือว่าการที่ จิตของเราก่อนจะตายก่อนจะดับ มันต้องเวทนาสูงสุดเกิดขึ้น ขณะที่เวทนามันสูงสุดเนี่ย ถ้าตัณหาเกิดกับเรา ก็คือถ้าจิตไปชอบไม่ชอบเนี่ย สมุทัยก็เกิดทุกข์ก็เกิดมันก็ ทุกข์ใหม่มันก็จะต้องเกิดอยู่ตลอด เพราะฉะนั้น เราจะ ให้ทุกข์เก่ามันหายไปโดยที่ทุกข์ใหม่ไม่เกิดเนี่ย ตรงเนี้ย เรา ควรจะ รู้กับเวทนาที่มากประมาณนั้นนะรู้แล้ววางจิตอย่างไร
พี่ไม่ควรไปกดข่มบังคับไอ้พวกเจ้าตัณหานั้นเพราะมันมีแรงผลักไสมากมันมีแรงมากทั้งวันทั้งคืนไม่ต้องพักไม่ต้องเหนื่อยแล้วมันพูดทั้งวันทั้งคืนไม่ต้องกินน้ำมันเนี่ยมีแรงมาก มีแรงมากพอที่จะส่งเราไปเกิดใหม่ได้เรื่อยๆถ้าเราไม่ชนะมันสักที แล้วตัวเรามันก็ไม่มีด้วย แต่ไอ้ตัณหาเนี่ย ไอ้ตัณหานี่แหละที่มัน เป็นสิ่งเกิดดับให้เรามองก็รู้เป็นสิ่งเกิดดับท้องฟ้าเนี่ยคือใจ ใจเฉยๆเป็นสีฟ้าเป็นเนื้อเดียวกันทันใดนั้นก็มีนกบินมานกนั้นน่ะก็เปรียบเหมือนไอ้ความคิดต่างๆนั่นแหละมาเป็นฝูงมาเป็นตัวเดียวมาเดี่ยวๆมาเป็นเหยี่ยวตัวใหญ่ บินมา ผ่านท้องฟ้ามา เราเนี่ย ไม่ นกมันไม่ ส่ง ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยรอยมันไม่มีไอพ่นมันไม่มีอะไรบินแล้วก็คือผ่านไปมันไม่ได้ทิ้งร่องรอยไว้บนฟ้าเพราะว่ามันอยู่คนละเนื้อกันท้องฟ้ามันอยู่สูง แต่ไอ้เจ้านกเนี่ยมันบินอยู่ต่ำ มันเนี่ย จะโดนสอยจะโดน อันนี้ก็ง่ายแต่ท้องฟ้าเนี่ยเป็นสิ่งไม่เกิดไม่ตายไม่ดับไม่บุบสลายมันคือเป็นอย่างนั้นของมันเองตั้งแต่มีโลกขึ้นมาก็มีท้องฟ้าท้องฟ้าเป็นเนื้อเดียวกันตอนสร้างโลกมาก็จะเป็นสีส้มหน่อยๆพอสร้างโลกอยู่ไปนานๆก็จะเป็นสีฟ้าด้วยความเย็นตัวของโลกมันเป็นปกติธรรมชาติสมดุลตามธรรมชาติเราไม่มีโอกาสไปฝืนมันได้เราได้แค่เอาใจเนี่ยไปรู้ ให้รู้ออกมาจากใจไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องไปกดข่มขู่บังคับไอ้ธรรมชาตินั้นมันบินแล้วมันก็ผ่านไปไอ้เจ้านกทั้งหลายเนี่ยมันบินแล้วมันก็ผ่านไปมันไม่ได้ทิ้งรอยขูดขีดข่วนให้ฟ้ามันไม่ได้ทิ้งรอยบากให้ฟ้ามันไม่ได้เปลี่ยนสีฟ้ามัน จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับฟ้าเพราะว่าใจเนี่ยเป็นธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับไม่ตาย มันเป็นเรียบๆมันไม่ได้มีอะไรมันไม่ได้มีปรากฏการณ์ใดแต่ว่าไอ้ธรรมเกิดตายที่มันเป็นสังขารที่มันเป็นสังขารเนี่ย ไอ้เจ้าสังขารเนี่ยมันไปอยู่มันไป เกิดขึ้นเหนือไอ้ใจ เหนือพื้นเรียบๆที่เป็นใจ แล้วใจมันอยู่ทุกที่มันก็เลยรู้ว่า มันมีการมีอยู่ของตัวตนเราอยู่อัตตาเราเขามันเราถืออัตตาตัวตนอันนั้นกิเลสของเราอันนั้นมันตัณหาของเราที่แท้เราได้แค่รู้ว่ามันคือตัณหาเราไม่สามารถกดข่มขู่ขี่บังคับผลักไสมันออกไปได้ มันเป็นธรรมชาติ
ครับ
ของมัน
สาธุครับก็ถือว่า ได้ความสว่างมาลำดับหนึ่งนะครับ อันนี้ ก็ตามที่ครูบาอาจารย์ท่านเคยพูดไว้ว่าทุกข์ต้องรู้สมุทัยต้องละ นะ <coughs> นิโรธทำให้แจ้งนะมรรคเป็น ทางให้เกิด เพราะฉะนั้นไอ้ ตัวที่ผมถาม ก็คือสมุทัยเนี่ยต้องละเนี่ย ก็ทำให้มีความเข้าใจได้เพิ่มขึ้นนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุ
ก็ไม่มีอะไรน้อง คมชัดดีมากปุ๊บเดียวก็เข้าใจเลยค่ะ
ยังไม่ถามไม่โดนบาดเลยเจือกเลยเนี่ยว่าไงคม มีอะไรสงสัย
สงสัย ก็คือรู้ว่าตัวเองยัง อีกเยอะค่ะหลวงตา ก็คือเพียร ไปเรื่อยๆบางทีก็รู้สึกว่า มันน่าเบื่ออะไรเงี้ย แบบเป็นวัฏจักรเดิมๆน่าเบื่อ เราก็คุกอยู่กับอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะ
แช่ใช่ไหมครับ วัฏจักรเดิมๆนี่หมายถึงแช่อยู่กับอารมณ์ไหม มันจะอึดอัดเศร้าหมองคับข้องใจอึดอัด เราจะมาคู่มันบรรยากาศจะมาคู่เลยพวกคนที่แช่เข้าไปอยู่ใกล้แล้วมันจะโอ้ยเศร้าหมอง
ก็เป็นบ้างค่ะ คือถ้าไม่รู้ว่าเรียกว่าแช่หรือเปล่าแต่ว่าอารมณ์แต่ละวันหมายถึงแต่ละนาทีเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่พอเรารู้ว่าเป็นแบบนี้พอเรามีสติมันก็พลิก
แช่เนี่ยคือการเอาตัวเราเนี่ยไปไขว่คว้าเก็บไออารมณ์ต่างๆเอาไว้อย่างนี่ตอนนี้เนี่ยเรามีความสุข เราก็เอาตัวเราเนี่ยไปไขว่คว้าความสุขเอามาดองใส่โหลพอดองมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็กระโดดลงโหลปิดฝาตัวเองไปเลยแช่อยู่กับความสุขนั่นแหละ
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีวิธีแนะนำออกมาจากโหลไหมคะ
วิธีออกมาจากโหลเราต้องปล่อยครับ อารมณ์ต่างๆเนี่ยเราสามารถรับรู้ได้ทางตาหูจมูกลิ้นกายเรารับรู้อารมณ์หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ปล่อยไปครับเราไม่ต้องมาไขว่คว้าเก็บเอาไว้ในโหลรอดองตัวเอง เราต้องปล่อยมันออกไป ถ้าเราเผลอติดลงไปอยู่ในโหลแล้วเนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ยท่านให้ลองมีสติกับตัวเอง เลิกเอาตัวเองนะไปไขว่คว้าไออารมณ์ต่างๆไขว่คว้าความเศร้าหมองดองเดงความเศร้าหมองเข้าไปก็เศร้าหมองด้วยเข้าไปใกล้ก็เศร้าหมอง หน้าดำๆตาเศร้าๆ อันนั้นมันอยู่กับเศร้ามันเป็นเศร้ามันเป็นซึม มันไม่สดใสไม่เบิกบานไม่ใช่ทางของพุทโธไม่ใช่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมันไม่ใช่ แล้วหลายคนเมื่อก่อนมีหลายคนว่านิพพานว่าง นิพพานว่างไปจับไอ้ความว่างนั่นไว้น่ะ ไอ้เลิกจากจับอารมณ์ละแต่ไปจับไอ้ความว่างความว่างไปจับเอาความว่างมาแล้วหลังจากนั้นน่ะก็ทำให้ตัวเองลอยๆเหม่อๆร้อนเย็นก็ไม่รู้ ขรุขระก็ไม่รู้เรียบก็ไม่รู้ แล้วเราจะเอาไปอะไรไปมีชีวิตรอดคนเราเนี่ยธรรมชาติเกิดมาเป็นเหม่อๆอย่างนั้นเหรอ ธรรมะเนี่ยหมายถึงธรรมชาติเราต้องเป็นธรรมชาติก็คือทำตัวให้เป็นธรรมชาติเราไม่ต้องไป ไอ้เกิดมานี่แล้วมันเหม่อๆนี่ถ้าเกิดมาครบองค์ประกอบแล้วมันมาเหม่อๆมาลอยๆลองๆอย่างเงี้ยมันใช้ได้ที่ไหนมันไม่ได้มันไม่ใช่คน มนุษย์ก็ไม่ใช่คนก็ไม่ใช่ ความรู้สึกนึกคิดหายไปหมดแล้วร้อน ร้อนร้อนก็ไม่รู้เย็นก็ไม่รู้มันไม่ใช้ไม่ได้มันจะตายมันจะตายเสียเปล่าเฉย
แล้วตอนนี้พี่เลิกแช่ยังคะ
ถ้าดูจากสีหน้าแววตาก็พี่นั่นจะไปกดข่มกดทับอารมณ์ ไปข่มขี่ข่มขู่อารมณ์มัน หน้ามันจะมีแรงดันมหาศาลทำให้หน้าแดงหูแดง ตัวแดงมันจะ เพราะว่ามันมีแรงดันมหาศาลจากการที่เราไปกดทับอารมณ์ ไปกดอารมณ์เอาไว้ไม่ให้มันรู้สึกไปกดไป เหมือนเราไป บีบอันนี้บีบสุบีบ ผ้าขนหนูที่มันอัดมาเป็นเม็ดเล็กๆอ่ะเราไปบีบแล้วไปบีบมันจากผืนใหญ่ๆน่ะเป็นเม็ดกลมๆเราไปบีบไอ้ผ้าขนหนูแคปซูลนั้นน่ะ เราไปบีบไอ้ผ้าขนหนูน่ะจากผืนใหญ่ๆเนี่ยเป็นเม็ดกลมๆเป็นแคปซูล แต่ว่าไอ้อันเนี้ยมันไม่เหมือนกันไอ้อันเนี้ยมันมีแรงต่อสู้มหาศาลมันมีแรงต้านพยายามออกมาเหมือนฟองน้ำที่มีแรงมากเราจะกำมันไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งมีแรงสู้เราเท่านั้น เรามันเป็นธรรมชาติเราไม่ควรไปสู้มัน เราแค่ควรไปรู้มันแค่นั้นแหละมันเป็นธรรมชาติ ที่พระพุทธเจ้าปัจเจกพระพุทธเจ้าท่านทราบ ก็เลยนิพพานเพราะว่ามันไม่มีอะไร ไม่ใช่ว่าเราไป กดข่มขู่บังคับ กดทับมันให้มัน เราจะไปทำการกดข่มขู่บังคับมันไปทำไปเพื่ออะไรมันไม่ใช่ธรรมชาติของคน คนเราหิวก็ต้องกินง่วงก็ต้องนอน คนเราไม่ไปกดข่มขู่บังคับมัน การไปกดข่มขู่บังคับเนี่ยฝืนธรรมชาติละไม่ใช่ธรรมชาติของคนที่คนเขาทำกันน่ะ เรามันจะเหมือนเป็นธรรมชาติแบบมนุษย์หินฟินสโตนน่ะ นอนถ้ำไหนก็นอนได้นอนบนต้นไม้ก็ได้เก็บผลไม้ในป่าลูกไหนน่ากินก็เก็บมากินได้ มันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้น เราไม่ต้องไปกดข่มขู่บังคับไม่งั้นตาย ไม่งั้นคนเรานี่ถ้าเกิดมาแล้วธรรมชาติเป็นอย่างนั้นนี่ตายสูญพันธุ์ไม่เหลือมาจนถึงทุกวันนี้หรอกครับ มีอะไรสงสัยไหมครับมันจะอาจจะไม่เคลียร์บางจุด
ตัวเองไม่ได้รู้สึกว่าแบบกด อารมณ์ อะไรเพราะว่าก็รู้สึกโอเคอะค่ะก็เลย ไม่เห็นว่ามันกดอะไรอยู่อะ
อย่างว่า ถ้า คนเราเนี่ยสมมุติมีอารมณ์โกรธมากเลยแต่เราเนี่ยเอาอำนาจจิตไป เอาหน้าจิตอันอ่อนแอของเราเนี่ยไปกดทับไปกดไม่ห้ามไม่ให้ทำตามแบบธรรมชาติธรรมชาติเนี่ยคนเราหิวก็ต้องกิน หิวก็ต้องกินคอแห้งก็ต้องดื่ม ปวดท้องก็ต้องเข้าห้องน้ำปวดท้องก็ต้องเข้าห้องส้วม แต่ไอเราเนี่ยไปฝืนธรรมชาติมันจะมีบางคนที่เนี่ยหน้าแดงๆแบบเนี้ย ฝืนธรรมชาติจะฝืนธรรมชาติด้วยวิธีอะไรก็ตามเนี่ยมันจะฝืนอารมณ์ไปกดทับให้มันมีแรงดันมหาศาลถ้าเอามาผลิตไฟฟ้าได้รวยเลยครับ มันมีแรงมหาศาลมาก มันมีแรงมหาศาลที่เวลาเรากดทับไปแล้วเนี่ยเหมือนฟองน้ำที่มีแรงมากพอกำพอเอาเราเอามือกำจน มาถึงไว้จุดหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องปล่อยเพราะว่ามันเป็นฟองน้ำที่มีแรงสู้มากๆพอเรากำไปปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้นุ่มนะสิครับมันเป็น มันมีแรงสู้มากๆแล้วเราก็จะไปกดข่มขู่บังคับมันอยู่นั่นแหละ เรา อย่าไปบังคับอารมณ์มันอารมณ์เนี่ยอยู่ของมันก็อยู่อย่างนั้นแหละให้เราเนี่ย รู้มาจากใจว่าธรรมชาติ ธรรมชาติว่าเป็นธรรมชาติ
ขอบคุณค่ะ
ออโต้แสดงธรรมออกจากใจมีความปรารถนาดีกับลุงป้าน้า พี่ๆทั้งหลายอย่างไร
พวกเราเนี่ยเกิดมาเพื่อที่จะเป็นธรรมชาติแบบนี้อย่าไปฝืนอย่าไปฝืนธรรมชาติธรรมชาตินี่มีแรงมหาศาลมากมีแรงมหาศาลขนาดต้นไทรต้นอะไรอย่างนี้ปลูกใกล้บ้านรากมันยังไทร ถล่มบ้านได้พื้นปูนหนาๆเนี่ยมันยังไทรผ่านเข้าไปได้มันเป็นธาตุรู้กับ ดินกับธาตุดินน้ำลมไฟนะต้นไม้น่ะมันไม่มีจิตวิญญาณแต่มันมีธาตุรู้ที่แสนฉลาดมากมันมีธาตุรู้ที่รู้ของมันอย่างนั้น ต้นไม้เนี่ยเป็นต้นไม้ที่ ต้นไม้เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับไม่มีวิญญาณสิงสถิตอยู่มีแค่ธาตุรู้ที่พอต้นไม้มันบุบสลายพังทลายไปเนี่ยธาตุรู้ก็กลับคืนสู่ธรรมชาติเป็นปกติธรรมชาติสมดุลตามธรรมชาติ มันไม่ได้ฝืนกัน มันปล่อยเป็นตามธรรมชาติไอ้ธรรมะที่เราเรียนอยู่เนี่ยย่อมาจากธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติ เราอย่าไปฝืนไอ้ธรรมะพวกนี้มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติจะมีสองอย่างก็คือธรรมชาติที่เกิดแล้วก็ตายได้กับธรรมชาติที่ ไม่ตายไม่ตายแล้วก็ไม่เกิดไม่เกิดไม่ตายไม่เกิดไม่ตายไม่มีวันเกิดไม่มีวันตายอยู่ของมันอย่างนั้นเป็นอนันตธาตุเป็นธาตุรู้สิ่งสถิตอยู่ทั่วอนันตจักรวาล ในปริมาณมากน้อยแล้วแต่ในปริมาณมากน้อยก็แล้วแต่พื้นที่ มันสิ่งสถิตอยู่ทั่วทุกที่เนี่ยเราจะไปหานิพพานจากไหนอะที่นิพพานเนี่ยอยู่รอบตัวเรานี่เองเราไปใช้ความคิดพิจารณาหามาอยู่นั่นแหละโอ้ยนิพพานมันสีอะไรเนาะหนูนี่ก็ไปหานั่นแหละคิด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 อยู่นั่นแหละพอหลวงตาชี้แนะให้สว่างเลยว่า มันไม่มีเราจะไปหาความไม่มีทำไมใจมันไม่มีที่ผ่านมาหนูเข้าใจว่าใจเป็นความมีมาตลอด แต่ก็ไม่เคยที่หลวงตาเทศเรื่องความมี ว่าใจเป็นยังไงโอ้มันไม่มีหลวงตาท่านก็เลยไม่มีความเท็จมาเทศเพราะว่ามันเป็นความจริงทั้งหมดที่หลวงตาท่านนำมาเทศน่ะ มันเป็นความจริงทั้งหมด เป็นสัจธรรมเดิมแท้สัจจะแปลว่าความจริงธรรมก็แปลว่าธรรมชาติเดิมแท้ก็เดิมแท้เป็นความจริงของธรรมชาติเดิมแท้ มันไม่มีอะไรไปขัดขวางข่มขู่ข่มขี่ได้มันไม่มี มันเป็นธรรมชาติ